สวัสดีผู้ที่มีใจรักในการเกษตรทุกท่านครับ วันนี้บ้านสวนทำมือจะพาไปทำแกงคั่วหอยขมกันครับ แต่ไม่มีหอยขมนะครับ เป็นหอยเชอรี่ สูตรนี้พิเศษครับ อร่อยเข้มข้นนะครับ โอ้โห แล้วเครื่องปรุงน้อยมากนะ วัตถุดิบนี่หาได้ทั่วๆไปเลยนะครับ ยังไงก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับ และนี่คือส่วนผสมของแกงคั่วหอยเชอรี่ครับ ที่จริงเป็นหอยขมอะเนาะ แต่ขี้เกียจลงไป <laughs> ข้างแหล่งสระก็เดินเก็บเอาริมสระนะครับ ก็จะมีนี่ครับ หอยจะเป็นหอยขม หอยเชอรี่ได้นะครับ แต่ผมใช้หอยเชอรี่นะครับ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็แกะตรงส่วนตาส่วนที่เป็นปากมันออกนะครับ แล้วก็ซอยนะครับ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ พอดีคำ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับ ก็จะมีเครื่องแกงนะครับ ตำเรียบร้อยแล้ว อันนี้น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำปลา แล้วก็กะทินะครับ และผักที่ใส่ก็จะเป็นชะอมนะครับ แค่นี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม เดี๋ยวซอยอันนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เด็ดใบชะอมให้เป็นเล็กๆนะครับ พอดีคำนะครับ พอกินได้ดีเนาะ เดี๋ยวก็เริ่มผัดกันครับ หอยขม แต่ว่าถ้าลงไปข้างล่างก็แย่เลย ไม่อยากลง เห็นชะอม แล้วก็อยากกินแกงคั่ว แต่ว่าถ้าปกติเนี่ยก็จะทำกระทะไฟกลางนะครับ แล้วก็เทกะทิไปนะครับ ไม่ต้องหมดนะครับ เอาสักไม่มากนะครับ เอาไว้คั่วกับพริกแกงเฉยๆนะครับ ตรงนี้เราก็จะคนไปเรื่อยก่อนให้กะทิของเราแตกมันออกมานิดหน่อยนะครับ ก็จะพริกแกงลงไปนะครับ เติมพริกแกงลงไปเลย แล้วก็เอาไปผัดไปคั่วในนี่นะฮะ ในกะทินี่นะครับ คั่วจนพริกแกงเราเนี่ยมีกลิ่นหอมขึ้นมาครับ สุกแล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมา เครื่องปรุงก็ไม่มากนะครับ มันมีความหอมความกลมกล่อมของพริกแกงแล้วก็น้ำกะทินะครับ จะทำให้การปรุงของเราเนี่ยไม่ต้องใช้เครื่องปรุงเยอะนะครับ ใช้แค่น้ำปลาครับ หรือไม่ใครก็ใช้เกลือก็ได้ครับ เมื่อกี้กะทิน้อยเกินไปครับ แห้งไป นี่ครับ ผัดให้หอมเลยครับ แกงคั่วเนี่ย แล้วก็เติมกะทิลงไปนะ นี่ฮะ มันก็เป็นแกงนะ เนี่ย ค่อยคั่วให้หอม มีความข้นนะครับ เดี๋ยวจะใส่กะทิเพิ่มนะครับ เป็นหางกะทิเพิ่มก็ได้นะฮะ จะได้ความข้นนะครับ นี่คือความน่าทานของเขาเนี่ย มีความหอมของกะทินะครับ ที่ขึ้นมานี้คือหอมแบบ อู้ หอมมากเลยครับ อยากให้ท่านผู้ชมสัมผัสถึงกลิ่นเลยนะครับเนี่ย หอมมาก ต่อไปก็ใส่เนื้อนะครับ เป็นหอยที่เราเตรียมไว้นะครับ เข้าไปเลยนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบข้นๆ อย่างนี้นะ หรือถ้ามันข้นเกินใส่หางกะทิ แต่ว่ากะทิหมดแล้ว เติมน้ำก็ได้ครับ ความคลุกคลิก ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บครับ ไม่มากนะครับ ตัดรสชาตินิดเดียวครับ แล้วก็นี่เป็นน้ำปลาครับ ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะครับ แกงคั่วนี่ก็ไม่ต้องคั่วให้แบบกะทิแตกมันแบบเหมือนพวกพะแนงพวกอะไรอย่างงี้นะครับ เอาแค่แตกมันนิดหน่อยพอ แล้วก็ถ้าอยากข้นๆ ก็เติมกะทิลงไปอีกนะครับ เติมหางกะทิเข้าไปได้ แต่ว่านี่ก็พอดีนะครับ เดี๋ยวลองชิมรสชาติดูครับ สุดท้ายนะครับ ใส่ชะอมลงไป ชะอมลงไปครับ สีสันสวยงามครับ รสชาตินี่คือจัดจ้านเลยครับ ถ้าเค็มก็เติมทางด้านของที่มันเป็นน้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บ แต่ถ้าไม่เค็มก็เพิ่มน้ำปลาเฉยๆ ครับ นี่ครับ เครื่องปรุงแค่สองอย่างเลยครับ เครื่องปรุงรสมีแค่สองอย่างนี้พอเลยครับ แกงครับ รสชาติแบบไทยๆ เลยนะครับ นี่ฮะ เสร็จแล้วปิดไฟครับ พร้อมเสิร์ฟครับ คุณผู้ชมครับ เรียบร้อยแล้วครับ แกงคั่วหอยเชอรี่เนาะ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ทำง่ายครับ วัสดุการปรุงอะไรก็ไม่ยุ่งยากนะครับ มีพริกแกงมีหอยนะครับ แล้วก็ไปเจอชะอม หรือถ้าไม่มีชะอมเนี่ยใช้ใบชะพลูก็หอมนะครับ เมนูเนี้ยเป็นการแค่คั่ว กะทิกับพริกแกงคั่วให้เข้ากันให้แบบให้หอม เติมกะทิเติมอะไรให้พอดีพอดี แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา ตัดเค็มด้วยน้ำตาลแค่นั้นเองครับ สามารถได้หนึ่งเมนูนะครับ แกงคั่ว เนาะลองไปทำทานที่บ้านครับ พอดีเนี่ยเดินไปในสระเห็นหอยเชอรี่ก็เลยโอ้โหน่าทานนะครับ แล้วก็ชะอมเนี่ยโดนฝนมา2-3วันแตกยอดงามเลย ก็เลย เมนูนี้นะครับ แนะนำนะครับ ทานกับข้าวร้อนๆนี่ มีหม้อหมดหม้อครับเนี่ยแนะนำครับผม แกงคั่วครับ